สวัสดีครับผม พบกับผม ยศ Overlap ครับผม วันนี้เราเปิดตัวกันที่มืดๆ แล้วก็สถานที่แปลกๆนะ พบกับรายการใหม่ของเรา รายการเดินตามรอยพราน วันนี้เรามี quest ว่าอยากจะกินปลาไหลธรรมชาติ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาพาไปครับผม วันนี้จะมีพรานเอี้ยงแล้วก็พรานเอ็มนะครับ เป็นคนนำทาง ไปครับผม เดินทาง ตอนนี้เรามาถึงหมายกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเดินไปใส่เบ็ดก่อน ตอนนี้พี่ๆเขาเดินนำไปนู่นแล้วครับผม ไม่แปลกหรอกพี่ที่คันนะพี่ <laughs> ดูสภาพ ขอสัมภาษณ์นะครับพรานบอมวันนี้ จะได้กี่ตัวครับ
ลงไปยี่สิบหลังนะ
เฮ้ย
น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าห้า
ห้าสิบ
ห้าตัว
ห้าสิบนี่มันแปลกๆนะพี่ เรียบร้อยได้ช็อตห้าหนึ่งช็อต อุ้ยหลงอัดคลิปพอดีเลยเมื่อกี้ว่าจะถามแล้วหน่อย <laughs> เรียบร้อยลงไปแล้วหนึ่งหมายรับจริงครับหมายรับตามนายพรานกันต้องไปสัมภาษณ์กันนายพรานเดินเร็วแล้วกันพรานเอ็มครับ อันนี้เราใช้เบ็ดเบอร์อะไรในการเกี่ยวปลาไหลฮะ
เราใช้เบ็ดเบอร์สิบสี่ครับ
อืมแล้วเหยื่อ
เล็กไม่ได้
เหยื่อนี่ต้องเป็นเหยื่ออะไรครับ
เป็นหมูพวกของสดได้หมด
อันนี้หมายหมายรับเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ตกหลุมไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับพรานเอี้ยนนำทีมไปก่อน เปิดทาง
นี้ เรารื้อมาจากที่เดิมนะครับ เพราะว่าไฟไหม้ปลาอาจจะไม่กินนะครับ เพราะมันน่าจะตกใจนะ คิดว่ามันเขาจุดไฟเผาป่า คิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรารื้อ
นี่ครับแล้วพรานเอี้ยงดูดูยังไงครับทำเลว่าในการลงตรงนี้ต้องโดนแน่
ได้ไหม ก็สำหรับผมนะครับ มันไม่มีแบบว่าอะไรตายตัวครับ มันต้องเป็นพวกนี้ครับ เป็นป่า
ๆป่าต้อง
ป่าป่าป่าโกกป่าปือเนี่ยครับ
อืม
คือเราให้ให้ความหวังเต็มร้อยไม่ได้ครับ มันบางทีมันอาจจะมีแบบอะไรที่ไม่ตายตัวครับ
ครับก็ยังว่าเป็นธรรมชาติด้วยนะ อาจจะได้ปลาช่อนก็ได้ อาจจะได้ปลาไหลก็ได้ แต่ภารกิจเราวันนี้คือปลาไหลนะ แต่ได้ไม่ได้ไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ แต่ขอเน้นสนุกไว้ก่อน นี่เดี๋ยวพี่พี่พี่เขาลงไป
ครับแต่ตอนนี้เราเจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ
หางไหมครับ
หางมา
นี่อุปสรรคของเราเลยนะครับ
อ๋อ
คือว่าเอตรงนี้เรา บอกเลยอันตรายมากครับ ผมโดนมาครั้งหนึ่งนะครับเข้า ไอ ซี ยู โอ้โหทรมานมากครับ คือคือคือปัญหาของเราเลยครับที่นักนักนักล่าปลาไหลอย่างผมต้องเจอครับ
พานเอบอกจุดนี้หมานนะหมานนะตัวนี้
ต้องโดนต้องโดน
เดินผ่านเลย
เนี่ยยศไอ้ที่ไส้นี่ไอ้ไส้แค่นี้เองเนี่ย
อ๋อ
ที่มันถือหลายๆอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าตอนนี้พานเต้ยกำลังลงคิดว่าหลังนี้จะได้ไหมฮะ
เกลือครับ
นี่ครับตอนนี้กำลังลงอยู่ พานเต้ยมั่นใจตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับว่าจะได้
เอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ได้ได้ได้
ไม่ฉีกเลย
ได้ได้ปลาช่อน
ครับ นี่ครับจะเป็นทำการ มัดไว้ว่าเราลงตรงนี้ไว้ โอเคครับตอนนี้เราทำการลง เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อน ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวเรากลับมาดู ว่าจะมีปลากินเบ็ดเราหรือเปล่า แต่วันนี้พานบอกว่าเขาสูบน้ำออกนะก็เลยแบบว่าโอกาสได้ปลาจะน้อย แต่ไงเดี๋ยวก็ติดตามดูครับว่าจะได้ปลากี่ตัว ไม่ได้ก็ถือว่ามาสนุกกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปพักกันครับ
A few moments later.
ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดู ที่ วางเบ็ดไว้ว่าจะมีปลาไหลกี่ตัวติดเบ็ดของเราครับผม
กินผักบัวแซ่บๆแบบ
โอเคไปเลยลุย let's go ผ่านเยี่ยง
โอ้กินอยู่อ่ะ
ยากกันหน้าไม่ยากนะ
อืม ไม่รุ่นดอก บ่ดึง โอ้ย บ่หลุดดอกบ่ดึง โอ้ใส่ไว้ยามคืนโพด โอ้หลังนี่ถือแท้
อืมมาแล้วครับหนึ่ง
อ่า
เต้ยมาเต้ย เต้ย โอ้ยเหี้ย
อันนี้หลังนี้ ดึงอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่า
เป็นดักตีหนูตัวนี้
มีตัวหรือเปล่าแต่น่าจะมีตัวนะ
งูวะ
นี่ครับ
ตอนนี้โดนแล้วครับผม
เห็นหัวแล้ว
นี
โอ่้ยไม่
เป็นไง
ไอ้ยักษ์ยาย
โอ้
เอาละครับผมมาแล้ว
อ่าดูนี่ครับอ่านี่ครับ
โอ้โห
ไซส์ยักษ์ใหญ่
เซนเตอร์ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโอ้โหยังเป็นๆอยู่เลย
เออ ตัวยังไม่ตายเลย เข้าคล่องเลย
กบประเด็นเนี่ย กบ
สรุปยอดคืนนี้นะครับผม เราได้ ปลาไหลอยู่ที่สองตัวถือว่า ตาม quest ภารกิจเราถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำอะไรกินครับ ไป
มากินข้าวเด้อ
มียูทูบเบอร์อยู่จั่งซี้เอาบ่ทันน่ะดังโดนแล้ว
เอาแล้ว
โดนนาทีสุดท้ายนะแม่เหยียบจะขำจะแบบดิ้นอยู่ตรงเนี้ย เหี้ยมันไส้
เอ้า ถ้าโดนก็สามสามอ่ะ
ทำตามก่อนจะต่อเวลาไง
โอ้ยอย่าไปต่อเลยเฮ็ดบาปมัน
เอามันออกไปเหี้ย
คือจะเอาไว้มื้อเช้าบ่
โอเคครับผมหลังจากเรารับประทานผัดเผ็ด ปลาไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รสชาติถือว่าสุดยอดมากเลย นานๆทีผมก็ได้กินเหมือนกัน ต้องยกความดีความชอบให้ฝีมือพ่อครัวแล้วด้วย พ่อครัวโหน่งนะ ฝีมือไม่ตกจริงๆเลย แทงเต้ยครับ
ครับ
ผัดปลาไหลเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลยวันเนี้ยอร่อยมาก
อืม
แซ่บๆเลย
แซ่บเลย
แซ่บ
นี่ครับเดี๋ยวถามอีกคนนึง นี่ตอนนี้กำลังดูบอลกันอยู่ ผัดเป็นไหลเอ้ยผัดปลาไหลเป็นไงบ้าง ผัดเป็นไหลใช่
ไอ้ตัวนี้นายพรานนี่นี่จะให้ดูอะไรครับ
อร่อยไหมฮะ นี่
นี่นายพรานโดนอะไรครับรู้ไหม
โอ้ย
ๆรู้ว่าโดนปีงเกาะ
อื้อหือทีเด็ด
เรียบร้อย
นี่นายพรานมันต้องเจอครับ ถ้าเป็นนายพราน
นายพรานต้องเจอทุกรูปแบบ
น้ำลาย
นอกจากจะเป็นงูเขียวเนาะ
เขาไอ้ไปเจอได้ยังไงไอ้ไม่ใช่บุญวะ
งูเขียวที่เป็นอุปสรรคในการหาปลาไหลแล้วก็ยังจะมีปิง ตามน้ำเวลาเราลุยน้ำอย่างเงี้ย อาจจะเกาะตามขาตามแข้งได้ครับ
ไอ้ยังอีกลูกเดียวไอ้
นี่ถ้าไปเองเนี่ยอาจจะแบบโดนเกาะทั้งขาเลย
อีกลูกเดียว ลูกเดียวแม่ยิ่งก็ได้แมนยูยิ่งให้
เอาลูกผู้ใดยิ่งก็ได้อันบ่เนี่ย
เดี๋ยวไงก็ ขอบคุณ
ก็ได้ได้เล่นบ่
พานเอี้ยงนะครับ แล้วก็พานเอ็ม ที่ พาเราไปดู และใส่เบ็ด ในการหา ปลาไหลในรอบนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าตามรอยนายพราน เราจะไปหาอะไรกันครับผม ไปเจอกันครับผม